สวัสดีครับ สวัสดีพบกับพวกเรายกบ้านซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ นะครับ วันนี้ เป็นงานยกสูงนะครับ สูงยกสูงเทเป็นเสาและเทเสานะครับนะครับ เราจะตัดทำการตัดนะครับ ตัด ตัดแล้ว ทำการยกขึ้นไปนะครับผม จะทำการเท footing นะครับ ตัดและเทใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ทำการเทต่อขึ้นไปนะครับนะครับ เสาปูนนะครับ เดี๋ยวมาชมการ <coughs> ยก ยกนะครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ กำลังทำการเทเสานะครับผม เทเสาและ standby นะครับ ติด แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ทำการยกนะครับผม เดี๋ยวมาชมการยกกันนะครับ เราจะมาชมการยกนะครับเดี๋ยวยกขึ้นไปนะครับ ประมาณ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวไปชมการยกนะครับกำลังเอาเสาไม้ออกแล้วนะครับ ของบ้านไม่ชอบนะครับ เดี๋ยวเขาเอาเสาไม้ออกนะครับ เดี๋ยวทำการยกนะครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ
ประเดี๋ยวนี้นะครับจังหวัดเราก็
ยกและเทเสาเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ
เข้ากัน เข้าตอนช่วยกันนี่นะครับเอาผู้ยามือเข้าไปนะครับกินข้าวตอนช่วยกันที่ก่อน
บ้านโป่งโล่งครับโล่งกว้างเลยนะครับผม
ตำส้มข้องหางบูละแม่บ้านทำกับข้าว
เสาไม้ก็เรียบร้อยครับทำการเอาออกแล้วนะครับเดี๋ยว
นะครับเออนี่โอ้ครับ
ขอส่งงานเลยครับ ยกบ้านซิ่งอี
น้ำพริกครับเป็นว่าน้ำพริกอ่ะน้ำพริกอ่อนน้ำพริกถั่วเน่า
พี พบกันใหม่ อีพีหน้านะครับผม ผมนะครับ สวัสดีครับ
ก็ผักดองเนี่ยหมอนะครับหมอก่อนบอกปอกกิน